สวัสดีตอนเย็นค่ะ คุณผู้ชม วันนี้แอนกำลัง ทำอาหารเย็นให้คุณสามีค่ะ แบบฉบับอาหารชาวไวกิ้งค่ะ ก็จะมีไส้กรอกที่นี่เขาเรียกว่า เชดาโอสนะคะ ไส้กรอกที่ผสมชีสนะคะ แล้วก็จะมีหมูหมักที่เราซื้อแบบสำเร็จรูปมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็ผักเคียงค่ะกำลัง ทอดให้เขา เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แอนจัดใส่จานนะคะ ค่ะ หลังจากที่แอนจัดใส่จานแล้วหน้าตาก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ มาทานข้าวเย็นกันนะคะ ข้าวเย็นฉบับไวกิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอนสะใภ้เดนมาร์กด้วยนะคะ ขอทุกคนโชคดีและปลอดภัย ไร้โควิดนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ